ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่รักทุกท่านนะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร Channel เนาะครับในเสาร์ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มื้อนี้พงษ์ภูธร Channel จะได้มาสรุปหวยเนาะครับเนาะสรุปตัวเลขตัว ตัวโชคตัวลาภที่พงษ์ภูธรได้ไปหามาเนาะครับเนาะ ครับมาฟังคำเตือนก่อนนะครับเนาะ ทางช่องนี่เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ครับจะมาสรุปหวยนะครับเนาะสรุปสรุปหวยร่วมยอดที่ ทางช่องได้ไปหานำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับท่านผู้ชม ครับ สรุปความฝันเนาะครับเนาะเริ่มจากความฝันของ พงษ์ภูธรเนาะครับเนาะ ที่พงษ์ภูธรได้ลงคลิปว่าฝัน ฝันเห็นปู่ฤาษีเนาะครับเนาะปู่ฤาษีจีน ขออนุญาตเรียกเป็นฤาษีจีนเนาะครับ เป็นผู้ลักษณะแบบนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมที่ได้เบิ่งคลิปที่พงษ์ภูธรได้ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ หน้าตาเพิ่นก็เป็นจังซี่แบบ ที่พงษ์ภูธรฝันนิมิตขึ้นมาแล้วก็ได้ได้วาดตามจินตนาการความฝันเจ้าของไปเนาะครับเนาะ ปู่ฤาษีเนาะครับเนาะ แล้วก็มีเมียเพิ่นพร้อมเนาะท่านผู้ชม มีฤาษีมายิ่งพร้อมนะครับท่านผู้ชม ที่ในความฝันเนี่ย ผู้นี้นี่นั่งอยู่ข้างหลัง นั่งข้างหลังเนาะครับท่านผู้ชม อันนี้คือสิเป็นญาฤาษีนะครับขออนุญาตเอิ้น เรียกญาเนาะครับเนาะ ในความฝันที่พงษ์ภูธรฝันนะครับ ขอสรุปเป็นตัวเลขเลยเนาะครับเนาะเพื่อจะได้รวดเร็ว งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะ ตัวเลขอะพงษ์ภูธรกับในความฝันน่ะ ที่หลังจากตื่นขึ้นมากันพงษ์ภูธรได้นั่งสมาธิสำรวมจิตถึงเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ได้เห็นเก้าหนึ่งจิตเนาะครับเนาะแวบขึ้นมาในในในสมองเนาะครับเนาะในจิตใจ กับที่ ที่ตีได้ก็ตีหนึ่งหากับเก้าหาเนาะครับท่านผู้ชม ครับผ่านได้เลยนะครับเนาะ จากสำนักที่สองนะครับท่านผู้ชม ก็ ขอสรุปยอดกฐินเนาะครับที่พงษ์ภูธรในตามคลิปไปที่แล้ว อาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภเนาะครับท่านผู้ชม ยอดกฐินที่ร่วมได้กับ เก้าแสน สองหมื่นห้าพันห้าสิบสอง บาทนะครับท่านผู้ชม หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบสอง บาทเนาะครับท่านผู้ชม สองห้านี่ กะพงษ์ภูธรก็เห็นอยู่องค์พระเนาะครับเนาะที่ได้ยกยกพระองค์พระประธานที่ลงจากรถมาบ้านซอยเพิ่นเห็นสองห้า ก็เป็นตัวกลับกับห้าสองพอดีท่านผู้ชม ครับต่อไปเนาะครับเนาะ สำนักต่อไป ก็ในมือเดียวกันเนาะครับเนาะ หลังจากสรุปยอดกฐินแล้วได้ตัวโชคตัวลาภมาแล้วพงษ์ภูธรก็ได้ ไปยกพระองค์พระประธานลงจากรถซอยเพิ่นก็ สอบถามเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นก็ว่า รถที่นำขบวน รถที่นำอันทรงพระมาจากกรุงเทพเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นซื้อพระเช่าพระมาจากทางกรุงเทพ ก็หมายเลขทะเบียนก็เก้าหกสองสี่นาะครับท่านผู้ชม แล้วก็รถแห่จากบ้านเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นเนาะครับเนาะรถแห่ที่เอาขึ้นรถแห่ ทะเบียนแปดศูนย์หนึ่งสองท่านผู้ชม แล้วเจ้าเจ้าภาพศรัทธาเพิ่น เจ้าภาพศรัทธาเพิ่นก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายเนาะครับเนาะหลังจากยกองค์พระลงตั้งประดิษฐานไว้ศาลาการประเรียนเนาะครับเนาะ เพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายได้ห้าศูนย์สี่ท่านผู้ชม งวดที่หนึ่งเนาะครับเนาะก็อาจจะเป็นตัวโชคตัวลาภกับพิจารณานะท่านผู้ชมตึกตัวชอบตัวมักกะ ก็สิซื้อท่านอยู่เนาะครับเนาะ ครับต่อมาเนาะครับเนาะ ต่อมาก็เป็น สูตรคำนวณของอาจารย์ครัวปากเกร็ดเนาะครับเนาะทางครัวปากเกร็ดเพิ่นก็ส่งมาให้ ทางช่องเลยหางวดเนาะครับท่านผู้ชมก็พลาดไปงวดที่สี่เนาะครับเนาะ งวดที่หาเฮาก็มาเบิ่งใหม่ว่ามันจะเข้าอีกบ่ครับเนาะครับเนาะ ที่ผ่านมาสามงวดแรกเนี่ยเข้า เข้าล่างเนาะครับเนาะตรงๆบ่ได้กลับเลยเนาะครับเนาะทางช่องมันก็ให้เน้นให้ล่างจังซี่แหละครับ ตัวเพิ่นวงให้ก็เข้าจังซี่นะครับส่วนมากสิเข้าตัวอยู่กลางเนาะครับท่านผู้ชมตัวเน้นเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นร่องเนาะครับเนาะท่านผู้ชม อันตัวกันเนาะครับเนาะ ถือตัวมักตัวชอบกับพิจารณานะครับท่านผู้ชม สูตรของเพิ่นก็มีแบบนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นให้จับคู่ งวดที่แรกก็เข้าสามแปดเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นสูตรของเพิ่นเป็นเก้าสองนี่แหละงวดนี้เป็นเก้าสองนาะครับเนาะที่เพิ่นจับให้ ครับคันตัวมักตัวชอบกับพิจารณานะครับท่านผู้ชม สรุปอย่างเร็วเนาะครับเนาะ จะลงคลิปบ่ทัน ครับ ต่อมาก็เป็นสูตรคำนวณของพงษ์ภูธรเองเนาะครับเนาะทางช่องพงษ์ภูธรเอง งวดที่แล้วพงษ์ภูธรนี่สามแปดบนเนาะครับเนาะ ในสามแปดบนแต่ว่ามันมันลงล่างเนาะครับเนาะท่านผู้ชม มันเป็นตัวโชคตัวลาภข้างล่าง อันนี้พงษ์ภูธรบ่ได้ลงคลิปเนาะครับเนาะขอมาสรุปยอดงวด วันที่หนึ่ง ร่วมสรุปยอดเนาะครับเนาะ สรุปหวยโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้พงษ์ภูธรก็วิ่งให้สองนะครับบนเนาะครับเนาะท่านผู้ชม จับคู่ให้กับสองหนึ่งสองหกสองแปด ส่วนล่างพงษ์ภูธรก็วิ่ง วิ่งแปดเนาะครับเนาะ วิ่งแปดล่างก็จับคู่ให้กับศูนย์แปดแปดแปดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ แบบพงษ์ภูธรเน้นให้เนาะครับเนาะ บนบนพงษ์ภูธรเน้นให้สองหนึ่งกันท่านผู้ชม ล่างนี่ มักซ้ำๆกันท่านผู้ชม ทั้งช่องพงษ์ภูธรนี่มักซ้ำๆกันเป็น ตัวเด่นซ้ำๆกันเนาะครับเนาะส่วนล่างนี่ครับท่านผู้ชม สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับนะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel ก็ขอให้โชคดีนะครับมื้อนี้ร่ำรวยถูกหวยนะครับเด้อในวันวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกัน ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่ฝากกดติดตามให้แล้ว ที่กรุณากดติดตามให้กดไลค์ให้เนาะครับเนาะขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อ พบกันใหม่นะครับเนาะในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ